ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutoMotorThailand ครับ วันนี้มีการรายงานในรูปแบบ Sneak Preview เกิดขึ้นอีกแล้วครับ แล้วก็เกิดขึ้นกับรถจากค่ายซูมซูมครับ นั่นก็คือ All New Mazda BT-50 ครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังครับ วันนี้นะฮะที่เราถ่ายทำกันเนี่ยยังไม่เปิดตัวนะครับ Mazda บอกแล้วว่าจะเปิดตัวช่วงไตรมาสแรกของปี นั่นก็คือไม่น่าเกินมีนาคมครับ แต่ผมจะทำหน้าที่นะครับ รีวิวเรื่องราวต่างๆของ BT-50 ที่มีเกิดขึ้นในวันนี้ ทั้งรีวิว Product นะฮะรวมถึงทดสอบสมรรถนะแบบสั้นๆนะครับ ลองหลายๆระบบ ทีนี้มาดูกันก่อนนะครับว่า ตัวรถนะครับมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรจากเจนที่แล้วกลับมาบ้างนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ จะมีอะไรครับ ติดตามรับชมครับ แต่ก่อนเข้าถึงช่วงของ Preview BT-50 ครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับกับ AutoMotorThailand กันไว้ด้วยครับ ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เราเตรียมนำเสนอครับ มาเริ่มสู่เรื่องราวของ All New BT-50 กันดีกว่าครับ ถ้าให้เท้าความนะครับ ในปี 1960 B1500 ซึ่งเป็นกระบะ Mazda รุ่นแรกของค่ายเกิดขึ้นมา ส่วนตัว BT-50 นะครับ เกิดขึ้นเมื่อปี 2006 ครับ เจนแรกที่ใช้ชื่อ BT-50 แล้วก็มาปี 2020 ครับ เป็นตัวล่าสุดที่ BT-50 ถือกำเนิดครับ และประเทศแรกครับ ที่เริ่มวางจำหน่าย BT-50 นะฮะ นั่นคือที่ออสเตรเลียครับ ทั้งหมดครับ รูปลักษณ์ของ Mazda BT-50 นะครับ รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย Mazda ได้ใช้ทาง Isuzu ฮะให้เป็นต้นทางของเทคโนโลยีต่างๆ ก็ว่าได้ครับ มิติตัวรถของ BT-50 นะครับ กว้างสูงไซส์เดียวกับตัว D-Max ครับ ส่วนความยาวครับ จะยาวกว่า D-Max เล็กน้อยฮะ ประมาณสักเซนนิด ๆ เท่านั้นเอง อันนี้เป็นภาพรวมต่างๆ แต่เอกลักษณ์ Kodo Design ของ Mazda นั้นครับ ตามติดมาถึงตัวกระบะครับ มันเริ่มจากมุมมองด้านหน้ากันก่อนเลยครับ เขาเรียกว่ารูปทรง Kodo Desigh นะครับ ยังคงไว้อยู่ ผมมองเผินๆเนี่ยมันคล้ายๆ CX-8 เหมือนกันนะ แต่บางมุมก็คล้ายๆ Mu X เหมือนกัน คือจะบอกว่าคล้ายกับตัว D-Max ไหมเนี่ย D-Max ไฟเขาใหญ่กว่านี้ครับ ก็ ตรงนี้เขาได้ความหรูหราในเรื่องการดีไซน์ฮะแล้วก็ตัวไฟเนี่ยเป็นไฟ signature ของ Mazda ครับ มี LED เข้ามาเป็นบทบาทสำคัญครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ ตัวไฟตัดหมอก ยังใช้เป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ กริลหน้าครับ ดูอารมณ์ของเขาครับ ยังอยู่ในพื้นฐานของ Mazda แล้วก็คล้ายๆ CX-8 CX-5 ประมาณนี้ แต่ข้างหน้านะครับ มี เขาเรียกว่าเป็นจุดของเซ็นเซอร์ต่างๆ คันนี้ได้นำเอาเทคโนโลยี ADAS เข้ามาใช้ด้วย แต่ว่าไม่ได้เป็นเขาเรียกไม่ได้เต็มระบบนะครับ ADAS ที่ติดตั้งในคันนี้มีอะไรเดี๋ยวผมไล่ให้ฟัง แต่ไปดูภาพรวมกันก่อนนะครับ อย่างที่บอกความยาวเท่านั้นที่มันแตกต่างกับ D-Max นิดเดียวสูงกว้างเท่ากัน แต่ Mazda ยังคงความสนุกนะครับในเรื่องของการขับขี่เอาไว้ ต้องบอกอย่างนี้แล้วก็ การทำรถมีการเพิ่มเติมไม่ใช่ว่าให้อีซูซุทำเพียงอย่างเดียวครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างครับเขาเพิ่ม ความแข็งแกร่งทนทานแต่น้ำหนักเบา แล้วก็จุดยึดต่างๆ ในกรณีของเสา A ด้านล่างนะครับ เสา B ด้านล่าง มีการอุดสเปรย์โฟมเอาไว้ เพื่อไม่ให้เสียงมันเล็ดลอดเข้าไปข้างในครับ เส้นสายด้านข้างเนี่ยคล้ายๆนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับเหมือนไปทีเดียว ถ้าเทียบกับ D-Max นะฮะเขามีการเรียกว่าดีไซน์ลายเส้นใหม่ว่าง่ายๆคือเส้นด้านข้างตรงนี้ครับที่เฉี่ยวขึ้นไปด้านบนตัวถังเนี่ยทาง D-Max จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ Mazda ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบ ล้อ และยางขนาด 18 นิ้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความสูงมันเลยเท่ากันครับ กับตัว D-Max นะฮะ ส่วนไฟท้าย คล้ายๆครับ คล้ายๆของ D-Max ไม่ถึงกับเหมือนทีเดียว ก็ทางวิศวกรก็มีการตกแต่งอะไรเล็กน้อยครับ ตัวบนนะครับในส่วนของโคมไฟเป็น LED ส่วน ไฟเลี้ยวไฟเบรกยังใช้หลอดเป็นฮาโลเจนครับ ฝาท้ายครับตรงนี้ ไม่ได้ใส่ตัวผ่อนแรงไว้ให้นะครับ ก็ตรงนี้ฮะ ท้ายเป็นแบบ 4x4 นะครับที่เราถ่ายอยู่รุ่นท็อปมีกล้องมองหลังมาให้เขาไปแสดงที่จอด้านหน้าจอด้านหน้ามี2ขนาด9นิ้วกับ7นิ้ว ท่านผู้ชมอาจจะนึกภาพไม่ออกเข้าไปดูกันครับเดี๋ยวพาไปรีวิวข้างในกันต่อครับด้านนอกประมาณนี้มีไฟเบรกตรงที่3ให้ด้านบนมี rack หลังคานะครับสำหรับรุ่นท็อปนะ ก็ ในส่วนของรูปลักษณ์เนี่ย4ประตูมีนะครับแล้วก็ Open Cab มีมา ส่วนที่เหลือ รอ วันเปิดตัวว่าจะมีแยกย่อยเป็นรุ่นอะไรบ้างครับวันนี้ที่เอามารีวิวเนี่ยทาง Mazda Sales ประเทศไทยมีมาให้2เครื่องยนต์แล้วก็โมเดลเนี่ยเป็น2โมเดลก็คือ4ประตูกับ Open Cab ไปดูข้างในครับ โอ้โห อารมณ์เดียวกับ D-Max ครับก็คือในส่วนของคอนโซลครับ คือจริงๆแล้วถ้าเทียบกันนะ ที่เห็นชัดๆนะครับ มาตรวัด สวิตช์แอร์ สวิตช์ควบคุมระบบขับเคลื่อน4ล้อ แล้วก็ปุ่มในเรื่องของตัว diff lock ปุ่มในเรื่องของ Hill Descent Control แบบเดียวกันหัวเกียร์แบบเดียวกันมีบวกลบด้วย Paddle Shift ไม่มีนะครับรุ่นท็อปไม่มีนะ ในส่วนของ Isuzu D-Max ถ้าท่านผู้ชมนึกออกนะครับ กรอบแอร์ไม่ใช่แบบนี้ กรอบแอร์จะออกเป็นแนวเฉี่ยวกว่านี้เล็กน้อยแต่ที่เหลือเหมือนกันทั้งหมด เบาะนั่ง ในส่วนของผู้ขับขี่ครับ ไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางครับ กระจกมองหลังเป็นแบบปรับลดแสงสะท้อนนะครับ ในตอนกลางคืนเนี่ยขับสบาย ตัวหน้าจอ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แล้ว ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลที่ทางวิศวกรจาก Mazda มาอธิบายให้เราฟังว่ามีอะไรบ้าง แต่ก็ไม่หมด ไม่ละเอียดสักเท่าไหร่ ตัวพวงมาลัยครับ ถ้า Isuzu ก็จะมีโลโก้ของเขาอยู่คล้ายๆกัน ไม่แตกต่างมากนะครับ ข้างในจะมีจอเขาเรียกว่า multi display นะครับ ตัวจอเนี่ยประมาณขนาด 4 นิ้ว แล้วก็แสดงพวกการขับขี่ต่างๆเอาไว้ครับ ในเรื่องของ ตัวอัตราสิ้นเปลืองในเรื่องของเอเวอเรสต์ในเรื่องของการใช้รถ ซึ่ง ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ มีหน้าจอเขาเรียกว่าเป็น display ของเขานะครับ BT-50 ขึ้นมา แล้วก็มีรูปรถขึ้นมาครับ ก็ Isuzu ก็มีแบบนี้ฮะก็คือว่า คือผมกล้าพูดได้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยไม่ได้มีการดัดแปลงจาก Isuzu เลยนอกจากรูปลักษณ์ที่ยังคงไว้ในสไตล์ของ Kodo Desigh แล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างตัวถังนะครับ ที่เขาบอกว่า มีความทนทานมากขึ้น จุดยึดต่างๆ มีการเชื่อม มีการอุดด้วยสเปรย์โฟมเข้าไป เพื่อลดเสียงรบกวนจากภายนอกที่เข้ามาในห้องโดยสาร ตรงนี้เดี๋ยวไปลองกันเพราะว่าวันนี้รูปแบบการทดลองมีอยู่ประมาณ 3 รูปแบบ 1 รูปแบบที่จะใช้ทดลองนั่นก็คือ ในส่วนของการใช้ความเร็วสูงนะครับ ลองดูว่าเสียงที่มันเล็ดลอดเข้ามาเนี่ยจะจริงอย่างที่ Mazda เขาบอกไหมว่าเขาพยายามอุดพยายามแดมต่างๆ เพื่อไม่ให้เสียงรบกวนเข้ามาข้างในฮะที่เหลือใกล้เคียงกันมาก อย่างที่บอกก็ Shift on the fly อะ Isuzu เขาเรียกระบบไว้ว่าอย่างนี้นะฮะ ที่เหลือใกล้เคียงกันมาก ด้านหลังเนี่ยเมื่อกี้ไปลองไปนั่งดูครับ ทาง ผู้ออกแบบเขาบอกอย่างนี้ก็ไม่ได้ปรับอะไรนะฮะพนัก เขาเรียกว่าพนักพิงของด้านหลังเนี่ย เกือบจะตั้งฉากเหมือนกัน ก็ไม่ถึงกับตั้งตรงนะครับมีองศาที่มันปรับเอนเล็กน้อย ต้องลองเทสไกลๆดูครับว่านั่งแล้วมันสะดวกสบายหรือเปล่า ในส่วนของเบาะนั่งข้างหลังนะครับรถคันนี้ฮะมีช่องแอร์ระบายความเย็นไปข้างหลังให้ด้วยนะครับอยู่บริเวณหลังกล่องอเนกประสงค์บริเวณที่เท้าแขนของผู้ขับขี่ตรงนี้นะครับนอกจากช่องแอร์แล้วครับมี ช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะฮะตรงนี้ก็สามารถเสียบชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้ ไปดูหน้าตาของเครื่องยนต์กันดีกว่าครับว่าเครื่องยนต์ 3.0 กับ 1.9 ที่อยู่ใน Mazda ต่างกันไหมครับ ในส่วนของขุมพลังครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ขุมพลัง 3.0 ลิตรครับ ก็ บล็อกเดียวกับของ D-Max เนาะแต่ว่าฝาครอบเครื่องเนี่ยทำมาใหม่ให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์ของ Mazda แต่ถ้าเกิดเปิดฝามาเจอเสื้อเครื่องยนต์เจอเทอร์โบทุกสิ่งอย่าง เหมือนกันกับของตัว D-Max 3.0 ตัวนี้ครับ 190 แรงม้าพร้อมแรงบิด 450 นิวตันเมตร เขาบอกว่าอัตราสิ้นเปลืองนะ Eco Sticker 14.1 กิโลเมตรต่อลิตร และอีกหนึ่งเครื่องยนต์ครับ 1.9 ลิตร 150 แรงม้าครับ อัตราสิ้นเปลืองจาก Eco Sticker อยู่ที่ 16.1 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ก็ 2 บล็อก เหมือนกันก็คือเครื่องยนต์เดียวกับของ Isuzu นั่นแหละ ตัว ช่วงล่างข้างหน้าเป็น double wishbone ครับ ส่วนข้างหลังก็ยังเป็นแหนบแผ่นอยู่ เอาละครับ 2 เครื่องยนต์ครับมาจาก Isuzu เดี๋ยวไปลองในสนามดูกับ 3 รูปแบบทดสอบครับ อยากรู้เหมือนกันว่า feeling ใกล้เคียงกันขนาดไหน ตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เดี๋ยวเข้าไปรับชมในสนามต่อครับ เอาละครับมาเริ่มสู่ช่วงทดสอบครับ ทางผู้จัดนะฮะวางรูปแบบสนามไว้นะครับ3รูปแบบด้วยกันก็จะมีในเรื่องของสลาลอมครับมีเรื่องของ lane change แล้วก็ทดลองในเรื่องความเร็วสูงครับตอนนี้ก็ทำความคุ้นเคยกับตัวรถไปก่อนนะครับในรูปแบบของสลาลอมครับอันดับแรก ตอนนี้ผมอยู่ในตัวท็อปครับก็เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ190 แรงม้าอย่างที่บอกไว้ช่วงต้นรายการครับที่บอกไว้ว่า ลองสั้นๆไม่ได้ขับระยะทางไกลฮะอยู่ในสนามทดสอบตรงนี้ก็ประมาณสัก ไม่เกิน4 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับสำหรับผมเคยตัวรถตอนนี้ฮะผ่านมา สักพักหนึ่งนะครับ สัมผัสได้ เกี่ยวกับเรื่องของความนุ่มนวล เดี๋ยวลองดูไกลๆแล้วก็ลองใช้ความเร็วสูงวันนี้ครับว่า ตัว feeling ของ BT-50 ใหม่นั้นจะเป็นยังไงครับ เอาละครับเดี๋ยวลองใช้ความเร็วกันเลยครับ ช่วงล่างข้างหน้านะฮะเป็น double wishbone ครับส่วนข้างหลังก็จะเป็น แหนบแผ่นนะครับตามสไตล์รถกระบะทั่วไปนะครับ ลองดูแล้วเนี่ยนะฮะ อารมณ์ของช่วงล่างในเรื่องของ feeling เครื่องยนต์ feeling ช่วงล่าง feeling พวงมาลัยเนี่ยใกล้เคียง กับ ต้นทางของ BT-50 นะครับก็คือ เทคโนโลยีที่มาจาก Isuzu นะฮะ ชัดเจนและนุ่มนวลเดี๋ยวผมลองดูเรื่องเสียง รบกวนนิดนึงว่าสิ่งที่วิศวกร Mazda บอกว่า จุดเชื่อมจุดยึดต่างๆเนี่ยมีการอัดเขาเรียกว่าอัดสเปรย์โฟมเข้าไป เพื่อกันเสียงที่มันเล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสารครับเดี๋ยวขอลองดูทางตรงอีกนิดนึงครับว่าทางตรงยาวๆใช้ความเร็วสัก100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเสียงที่มันเล็ดลอดเข้ามามันจะเงียบจริงอย่างที่วิศวกรเขาว่าไว้ไหมนะครับ นอกจากนี้ ในรุ่นท็อปนะมันมีเทคโนโลยีที่ใช้ชื่อว่า ADAS เนี่ยตามติดมาด้วย ADAS ก็จะประกอบไปด้วย ตัว ผมเรียกง่ายๆเป็น blind spot แล้วกันในกรณีที่รถแซงมาจากข้างหลังก็จะมีไฟเตือนที่กระจกมองข้างแล้วก็จะมีเสียงเตือนเข้ามาดังในตัวรถนะครับ ส่วน นอกเหนือจากตัวของ blind spot แล้ว ก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคันในกรณีที่เราถอยเข้าซองนะครับ หรือว่าเอารถออกจากซองเนี่ยเซ็นเซอร์ก็จะเตือนเป็นเสียงในกรณีที่ หากตรวจพบว่ามีพาหนะ นะครับหรือมีวัตถุที่จะก่อให้เกิดความเสียหายตัวรถ เซ็นเซอร์ต่างๆก็จะทำงานแล้วก็ดังเตือนมาในรถครับรวมถึงมุมมองจากกล้องมองหลังที่ ช่วยเป็นภาคขยายให้อีกหนึ่งส่วนครับ มาในย่านความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เสียงในห้องโดยสารผมว่าเงียบดีนะฮะเงียบเงียบใช้ได้เลยล่ะ ตอนนี้ไต่ความเร็วที่120ละ เริ่มมีเสียงลมครับที่ปะทะกับตัวชิ้นส่วนต่างๆของรถครับ ในส่วนของประตู ทุกบานนะฮะเขาบอกว่าเพิ่มในเรื่องของยางกันเสียง ที่ดีไซน์ออกมาค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็กันเสียงที่มันเล็ดลอดจากข้างนอกเข้ามาข้างในเนี่ย ได้ดีวิศวกรทาง Mazda แจ้งไว้อย่างนั้นนะครับ ก็โอเคแหละผมว่าเสียงที่มันเข้ามา ก็น้อยแต่ถามว่ายังมีไหมก็มีอยู่บ้าง นิดๆอันนี้เป็น sneak preview นะครับ ใช้พื้นที่ทดสอบในสถานที่ปิด ไว้ลองเต็มๆ จะรีบมารายงานให้ฟังอีกทีนึงแต่ว่าน่าจะอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าเขาจะเปิดขายกันนู่นนะฮะ เผลอๆอาจจะเป็นช่วงก่อนมอเตอร์โชว์ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า ยังเป็นคำตอบที่อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะมา launch ที่ประเทศไทยช่วงไหน เขาตอบคำตอบกว้างๆไว้ว่าไตรมาสแรกเนี่ยมาแน่ สำหรับตัว BT50 ราคาก็เลยยังไม่รู้คาดเดาไม่ได้นะครับว่าประมาณเท่าไหร่ อ่ะเครื่อง 3.0 รุ่นท็อป ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดู 1.9 อีกทีครับว่าเป็นยังไงครับ ทีนี้มาอยู่ในตัว 1.9 ครับ ข้างใน 3.0 ที่เราย้ายมาเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับแต่พอเป็น 1.9 จะเป็นเบาะผ้าแล้วก็ 3.0 เบาะนั่งคนขับ จะมีปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง ส่วน 1.9 ท็อปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น 4 ประตูเนาะ เขาไม่ได้ใช้เบาะไฟฟ้าละเป็นเบาะแบบปรับปกติปรับทั่วไปนะครับถอดตัวไฟฟ้าออกไป แต่ส่วนของตัวหน้าจอนะครับเกจวัดต่างๆก็ แบบเดียวกัน ตัวฟอนต์ตรงนี้ ใกล้เคียงกับของเดิมครับก็ของเดิมเนี่ยมันเป็นขนาด 9 นิ้ว แต่พอเหลือในรุ่น 1.9 จะเหลือ 7 นิ้วเท่านั้นครับ สวิตช์แอร์ เป็นมือหมุนขนาดที่ 3.0 จะเป็นปุ่มกด นะครับ แล้วก็นี่ 1.9 มี Hill Descent Control มาให้ด้วย 3.0 ก็มี 1.9 ก็มีครับ ขนาด 1.9 คันนี้ไม่ได้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะแต่เขาว่าให้ Hill Descent มาให้ครับ แล้วก็พวก Parking Assist ต่างๆก็มีมาเหมือนกันครับ ไปลองกัน 150 แรงม้าครับของ 1.9 คันนี้ คือ ตัวช่วงล่างของ 3.0 เมื่อกี้ที่ลองมานะครับ ออกเป็นในสไตล์นุ่มๆนิดๆ 1.9 ผมว่า มันแน่นกว่า 3.0 เล็กน้อย แต่ก็สัมผัสได้ว่ามันแน่นกว่า แต่แน่นอนแหละสมรรถนะเครื่องยนต์เนี่ยก็ไม่ ไปสู้ 3.0 ไม่ได้แรงม้าก็ต่างกันแล้วแรงบิดก็ต่างกันแล้วขนาดความจุเครื่องก็ต่างกันนะครับ พอ over speed เล็กน้อยครับ traction จับไวดีครับ ในช่วงเข้าโค้งอย่างนี้นะฮะ traction ค่อนข้างจะ มีบทบาทสำคัญ traction ก็จะมาช่วยในเรื่องของความปลอดภัยไว้ตัดระบบตัดความเร็วที่เกินทิ้งไปแล้วก็สั่งการไปที่เบรกอันนี้เป็นข้อดีของ traction control ที่ช่วยให้ขับขี่ได้ ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ น้ำหนักพวงมาลัย ดีครับ ไม่หนักมากครับ ตัว ADAS ตามมาเหมือนกันนะฮะ Blind Spot ตามเข้ามาแล้วก็พวกตัว เตือน รอบๆคันก็มีมาเหมือนกันครับ ก็อย่างนี้แตกต่างกันตรงไหนเครื่องยนต์น่ะแตกต่างแน่ๆเกียร์ เป็น6 speed เหมือนกันนะครับมีออโต้6 speed กับ manual 6 speed เลือกได้ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นเบาะจากเบาะหนัง 1.9 เป็นเบาะผ้านะครับ ส่วนเรื่องการเก็บเสียงเรื่อง control ผมว่า ใกล้กันมากอันนี้จะออก แน่นกว่า 3.0 เล็กน้อย เครื่องยนต์ 1.9 มันจะเบากว่า 3.0 นะครับ เนี่ยพอตอนนี้ใช้ความเร็ว 140 ครับ เสียงมีเข้ามา แต่ความเร็วต่ำกว่า 100เนี่ยเงียบดี เอาละครับ อารมณ์ 1.9 ประมาณนี้ เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังว่า Sneak Preview วันนี้กับสิ่งที่ได้สัมผัส กับ All New Mazda BT-50 ทั้ง 1.9 ทั้ง 3.0 นะครับ จะมีสมรรถนะเป็นยังไงครับ ตามความรู้สึกตาม feeling ที่ได้ทดลองครับ กิจกรรมวันนี้ครับกับ Sneak Preview ของ All New Mazda BT-50 ครับ ทั้งสองรุ่นไปลองขับดูแล้วนะฮะ 3.0 กับ 1.9 ก็แรงม้าต่างกัน แต่สิ่งที่ไม่ค่อยต่างกันนั่นคือเรื่องของช่วงล่าง ช่วงล่างเขาออกไปทางแนวนุ่มๆหน่อยนะครับ ไปอารมณ์ใกล้กับต้นทางที่ Mazda ไปเอาเทคโนโลยีของเขามานุ่มๆนิดนึง ในส่วนของตัวช่วยการขับขี่ ผมมองว่าน้อยไปหน่อย คือรถ Mazda เนี่ยในตลาดณปัจจุบันนะ ในส่วนของตัวที่เป็นซีดานในส่วนของตัวที่เป็นเก๋งเนี่ยนะครับ หรือจะเป็น SUV เองก็เถอะ ระบบ iActive ต่างๆเนี่ยเยอะมากเลย แต่พอมาอยู่ในคลาสของกระบะ เขาเอา ADAS มาแต่มีแค่ Blind Spot มีแค่เตือนนะครับ ในส่วนของ เสียงในกรณีถอยจอดนะครับ มีแค่นี้ที่ถือว่าเป็นหลักๆ แล้วก็ Hill Start Assist กับ Hill Descent Control ติดมาให้ ที่เหลือไม่ได้เอาอะไรมาเลย ทีเนี้ยต้องมาลุ้นกันอีกทีครับว่าตอนที่เขา launch นะครับ ช่วงไตรมาสแรกของปีที่ทางผู้ใหญ่ของทาง Mazda ได้แจ้งไว้เนี่ย ราคาจำหน่ายจะเท่าไหร่ ก็ถ้าทำราคามาต่ำตลาดกระบะก็ยังเปิดกว้างรับเสมอ รูปลักษณ์เนี่ยสวยงามในสไตล์ของ Kodo Desigh อยู่แล้วนะครับ ส่วนต่างๆที่ให้มาความประณีตในการออกแบบในการดีไซน์ ถือว่าโอเค ก็ไปลุ้นกันอย่างเดียวว่า ราคาจำหน่ายจะเท่าไหร่ รอตามกันอีกทีไว้มีความเคลื่อนไหวของ All New BT-50 เมื่อไหร่ จะรีบรายงานให้ผู้ชมได้รับชมครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามกันด้วยครับ กับ AutoMotorThailand หรือเว็บไซต์ AutoMotorThailand และ Facebook Page AutoMotorThailand ครับ ลาตรงนี้ครับกับ All New Mazda BT-50 ครับ สวัสดีครับ